สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินน้องเมย์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความประทับใจลูกค้านะคะ ที่ได้เข้ามาใช้บริการในครั้งนี้นะคะ สวัสดีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
พี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้รับบริการในครั้งนี้ค่ะ
ประทับใจครับ
รถคันนี้คือเซลล์พี่วิดูแลใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าซื้อสดเลย
ครับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าเรามารับรถในวันนี้
ไม่นานครับ
แล้วพี่วิดูแลบริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการประทับใจครับ
ให้คำปรึกษาได้ดีไหมคะ
<laughs> ให้คำปรึกษาได้ดีครับ
วันนี้พี่เดินทางมาไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับ 3 กิโลครับ
ประทับใจความบริการของเราใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนระหว่าง0ถึง10
ครับผม
เลย พี่ให้วิชิตทวียนตการกี่คะแนน
9.9 เลยครับ
9.9 เลยขาดไปคะแนนหนึ่ง
ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ขอให้พี่ได้รับรถคันนี้ไปเพิ่มพูนทรัพย์นะคะ
ครับ
โชคดีตลอดทุกการเดินทางเลยนะคะขอบคุณ
ครับผม